ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ ครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยในช่องกิมตลาดพลู Channel นะครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาพบกับพระปิดตาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ พบเจอได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เจอแบบ สวยๆสภาพกล่องเดิมแบบนี้ค่อนข้างน้อยมากเพราะเนื่องจากลูกศิษย์เนี่ยนำไปใช้เนี่ยเกิดประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาดสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับมีขนาดกำลังกระทัดรัด มีพุทธศิลป์ที่งดงาม มากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพระปิดตาธนาคารกรุงเทพนะครับนี่ พระปิดตาธนาคารกรุงเทพแบบนี้นะครับนี่กล่องเดิมจะเป็นแบบนี้เลยนะ พระปิดตาธนาคารกรุงเทพนะครับก็จะมีแบบลักษณะเป็น รูปแบบเป็นเหรียญนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการหล่อฉีดนะครับ ด้านหน้าจะเขียน พระราชสังวราวิมลเถระวงเล็บหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครแม่ตาปลุกเสกให้เป็นการเฉพาะนะครับพระปิดตา ตีนิสิงเหนะครับนี่แบบนี้เลยกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันนะครับ แต่ที่ผมถืออยู่นี้นะ ด้านหน้าแบบนี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น ยันตรีนิสิงเหนะครับนี่ที่ผมถืออยู่นี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับเนื้อนวโลหะนะครับ จะต่อโค้ดดอกบัวตรงนี้ ด้านนี้นะครับซ้ายมือเรานะต่อตรงนี้นะด้านมือเราซ้ายมือเราขวาองค์พระนะครับ ต่อตรงนี้จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ นี่ นวะสวยมากเลยครับองค์นี้สวยเต็มสูบเลยเดิมๆแห้งๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ผ่านการใช้เลยกล่องๆมาเลยนะครับนี่เป็นกล่องๆมาเลย สำหรับที่ผมถือนี้ก็เป็นเนื้อขันลงหินนะครับ ขันลงหินด้านหลังพลิกมาปั๊บโค้ดจะต่อกำกับด้านขวามือเรานะครับ ขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับต่อตรงนี้คือเนื้อขันลงหินนะครับ ด้านหลังเป็นยันตรีเหมือนกันนะครับทุกกรณีเลย องค์นี้คือดูง่ายเลยนะครับ ผิวแห้งๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมอีกกล่องนึงนะครับ เพราะว่า วันนี้โอกาสดีนะครับ ได้สองกล่องในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมาให้ดูเหมือนกันว่าอีกกล่องนึงจะ เป็นเหมือนกันไหมนะครับ อ่า รับชมอีกกล่องนึงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันปึ๊บ อ่า ต่อโค้ดกำกับด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระนะครับ นี่ต่อนี้ ชัดเจนเลยต่อ ลักษณะการต่อเนี่ยจะเต็มใบมั่งไม่เต็มใบมั่งนะครับ เป็นลักษณะงาน handmade นะครับ บางทีก็ช่างอาจจะตอก เต็มไม้เต็มมือมั่งก็ถือว่าเต็มเป็นดอกบัวเลยนะครับ บางทีก็ตอกฉลับบ้างนะครับ ถือให้ดูโค้ดเป็นหลักนะครับ อ่า แล้วก็ดูลักษณะการ หล่อเป็นหลักนะครับ อืม เนื้อนวโลหะสวยเลยแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราชมอีกองค์นะครับ ถ้าเป็นเนื้อขันลงหินเนี่ยก็จะอมเหลืองนิดๆนะครับ แต่สีโลหะอาจจะ ถ้ายังไม่ชำนาญเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นเนื้อนวโลหะเหมือนกันหมดนะครับ แต่ ถ้าส่องพิจารณาดีๆนะครับ อ่า ก็จะมี จุดบางจุดเป็นเหลืองๆแบบนี้ก็เป็นขันลงหินเห็นไหมครับ มีตอกขวามือเราซ้ายองค์พระคือเนื้อ ขันลงหินนั่นเองนะครับ แล้วถ้าพิจารณาจุดต่อไปถ้าเกิดดูพิจารณาง่ายๆนะครับ ก็พยายามดูด้านล่างนะ เวลาแต่งตะไบแบบนี้จะชัดเจนเลยว่าเป็นเนื้อขันลงหินนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเวลาการหล่อฉีดนะครับ ด้วยความร้อนนะครับกับแม่พิมพ์ แล้วก็ตัวเนื้อขององค์พระและมวลสารเนี่ยอาจจะทำให้ผิวพระอาจจะคล้ำไปบ้างนะครับ แยกไม่ออกว่าเป็นเนื้อนวะหรือว่าเนื้อขันลงหินนะครับ อยากให้พิจารณา จากจุดที่ แต่งตะไบนะครับ เพราะว่าเป็นการ ฉีดเป็นช่อนะครับ แล้วก็ตัดแต่งตะไบนะครับ ดูเนื้อก็อาจจะทราบเลยว่าเป็นเนื้อ ขันลงหินนะครับ ดูเห็นไหมครับ นี่แต่งเป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะก็จะ สีจะเป็นนวะเลย คือจะเป็นสีของโลหะเก้าชนิดผสมกันนะครับ ก็สีก็จะแตกต่างจากเนื้อขันลงหินค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แบบนี้ อ่า สำหรับพระปิดตาธนาคารกรุงเทพแบบนี้นะครับ จะสร้างด้วยกันเพียงสองเนื้อเท่านั้นนะครับ ยังไม่เคยเจอพบ เนื้ออื่นเลยนะครับ เนื้อทองคำหรือเนื้อเงินเนี่ยไม่เคยพบเจอเลย เจอแต่เนื้อนวโลหะแบบนี้นะครับ แล้วก็เนื้อขันลงหินเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย การแจกครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นการมาเป็นกล่องชุดแบบนี้เลย กล่องชุดแบบนี้ตลอดนะครับ ยังไม่เคยเห็นเป็นกล่องแยกเดี่ยวเลยนะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็คือพระปิดตาธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นยำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เนื้อขันลงหินหรือว่า เนื้อนวโลหะนะครับ ใช้แม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะลักษณะเป็นการหล่อฉีดนะ พระเนี่ยผิวพรรณพระจะตึง ชัดเจนนะครับ ไม่เป็นมะละนะครับ อ่า แล้วเนื้อหาเนี่ยจะเป็นนวะ ชัดเจนเลยนะครับ แล้วดูตามซอกนะครับ มีขี้เบ้าติดอยู่นะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ นะครับ องค์นี้ก็จะสวยสมบูรณ์เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ยันตีชัดเจนเลย หล่อได้ถือว่าชัดเจนมากนะครับ ดูรอยแต่งตะไบด้วยนะครับ จำเบอร์ของตะไบให้ได้นะครับ ลักษณะการแต่งพิมพ์เนี่ยบางทีอาจจะลามมาถึงกลางองค์พระหรือด้านบนนะครับ เพราะว่าการหล่อในยุคนั้นนะครับ ด้วย วิวัฒนาการอาจจะไม่ทันสมัยมากนะครับ อาจจะมีเนื้อเกินบ้างอะไรบ้างนะครับ การแต่งตะไบพวกนี้เป็นจุด พิจารณา อีกหนึ่งจุดนะครับ ถ้าเราชอบพระหล่อหรือพระเนื้อโลหะนะครับ จำตะไบให้แม่นยำนะครับ นี่แบบนี้นะเดี๋ยวรับชมอีกองค์นะครับ เนื้อนวะโลหะเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ จดจำให้แม่นยำนะครับ จดจำภาพขี้เบ้านะครับ ที่จะปรากฏขึ้นตามองค์พระนะครับ แบบนี้คือดูง่ายเลย แบบนี้คือดูง่ายเลยนะครับ เพราะพระเก๊หรือว่าพระทำเลียนแบบจะไม่มี คราบขี้เบ้าส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าจะเป็นลักษณะการถอดพิมพ์นะครับ แล้วกรรมวิธีการสร้างก็จะไม่ละเอียดและก็ซับซ้อนเท่ากับของแท้นะครับ จุดต่อไปที่ผมเรียนแจ้งนะครับ ตามรอยตะไบนะครับ เห็นไหมครับ จะมีทั่วองค์พระเลย นะครับ เพราะว่าต้องเก็บงานนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยด้วยวิวัฒนาการอาจจะยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันนี้นะครับ เนื้อเกินบ้างอะไรบ้างนะครับ อาจจะมี หลายๆจุดนะครับ ดูรอยขี้เบ้ารอยแต่งตะไบนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมเนื้อขันลงหินกันนะครับ ขันลงหินข้างขี้เบ้าก็จะเป็นลักษณะสีออกขาวๆแบบนี้นะฮะ แต่ตัวองค์พระก็จะตึง คมชัดนะครับ เห็นไหมครับ ตึงคมชัดนะฮะ อ่า นี่ นี่เนื้อขันลงหินนะครับ ชัดเจนเลย มีรอยแต่งตะไบนะครับ พิจารณารอยแต่งตะไบเนาะ ตะเข็บข้างองค์พระนะครับ ตะเข็บข้างตรงพระเป็นยังไง อ่า พิจารณาไปนะครับ แล้วชมอีกองค์หนึ่ง เห็นไหมครับ โอ้ องค์นี้สวยมากเลย แห้งๆแบบนี้นะครับ เนื้อโลหะแบบนี้นะ ได้อายุมากๆนะครับ เพราะว่าจะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ มาถึงปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ใช้เวลากินเวลายาวนาน หลายสิบปีนะครับ ผิวพระก็จะแห้งเดิมแบบนี้เลยนะครับ รอยตะเข็บขององค์พระนะครับจำให้แม่นยำเนาะ แล้วก็รอยแต่งตะไบนะครับเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็สำคัญกว่านั้นคือพระมีโค้ดจบที่โค้ดเนาะ จดจำโค้ดให้แม่นยำนะครับนี่ตรงนี้ก็สวยแห้งๆเลย สุดท้ายนี้นะครับผมกิมตลาดพลูนะครับก็มาแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นของพระปิดตาธนาคารกรุงเทพนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีแบบนี้กล่องเดิมๆแบบนี้นะยินดีรับเช่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับกิมตลาดพลูนะครับก็ทักมาที่ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็ ซื้อขายในราคายุติธรรมนะครับแล้วก็ ถามจากที่ไหนมาก็ได้นะครับขอให้มาจบที่ผมก็ได้นะครับสอบถามราคาก่อนประเมินราคาเบื้องต้นจากหลายๆที่ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ มาตัดสินใจที่ผมก็ได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับราคายุติธรรมนะครับเป็นกันเองนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนมีก็ส่งมา ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับวันนี้ผมกิมตลาดพลูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ